เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามมีสติ อดทนนั่งนิ่งเห็นไหมเรานั่งสมาธิ ไปถึงไหนแล้วเห็นไหมหลายๆคนกำลังจะไปขณะที่พระพูดความเคยชินที่เราคล้อยตามอยู่บ่อยๆความเคยชินที่เราตามใจตัวเองมานานเห็นไหมเราชอบตามใจตัวเองเห็นสังเกตไหมเราไม่เคยใคร่ฝืนใจอ่ะนั่นแหละการบำเพ็ญธรรมที่เขาได้ดิบได้ดีก็ฝืนทั้งนั้นฝืนตัวโลภตัวโกรธตัวหลงฝืนตัวอยากทั้งหลายฝืนฝืนความรู้สึกอย่างแรงเลยมันสั่นไปหมดเลยพอไม่เอาทำตามเนี่ยมันสั่นมันไม่ยอมมันต่อต่อต้านต่อล้อต่อเถียงความรู้สึกภายในมันต่อต้านมันต่อสู้มันโกรธแค้นขึ้นมามันวิบวี่อะไรคือมันอารมณ์ตัวตนที่เราเคยตามใจเคยส่งให้กินให้อยู่อาศัยพอขับไล่ออกไปจากความรู้สึกในใจเรามันก็เลยต่อกรกันก่อนเลยไปเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าความที่เรา เอาสิ่งต่างๆมาหมักหมมอยู่ในใจเราจากความรู้สึกตัวตนนึกคิดต่างๆที่ทำให้เราต้องเสียระบบ ในพฤติกรรมการบำเพ็ญทั้งหลายเพราะฉะนั้นตอนนี้เรานับหนึ่งของการเริ่มต้นที่จะปัดกวาดจิตใจของเราให้เข้าสู่คำว่ากุศลจิต เพราะคำว่าแค่กุศลจิตการระลึกสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลการระลึกสิ่งดีงามทั้งหลาย มันก็ยังใช้ไม่ดีเท่าไหร่เพราะเรายังมีอกุศล ความเคี่ยวกราดความซัดผ่านมาในเรื่องของสัญญากรรมเก่าความปรุงแต่งความนึกคิดเก่าๆที่เราขวางใจที่แก้ยังไม่ดับดินพอกหางหมูก็มาช้านานเราปล่อยใจเรามาเตลิดเปิดเปิงบางทีเราตามใจเราตลอดเราไม่ชอบก็เราก็ไม่ชอบอยู่นั่นแหละขวางใจอยู่นานจนจิตเรายึดติดกับความหลงในการฝังใจจนไม่ได้ผุดได้เกิดอ่ะ กับความคิดเหล่านั้นมันทำให้เราไปเกิดไม่พ้นขวางอยู่กับว่าเราต้องติดเหมือนกับคน จมอยู่ในคำว่ากองทุกข์ จนลืมตาไม่ขึ้นที่เราต้องพยายามโปรดตัวเองเนี่ย เนี่ยเราต้องมานั่งโปรดตัวเองกันอยู่โปรดสัตว์ สัตว์ในตัวเราเนี่ยมันมันใหญ่กว่าสัตว์ตรงอื่นอีกไปนั่งโปรดคนอื่นเมื่อเรายังโปรดตัวเองยังไม่ได้เลยแล้วเราโปรดคนอื่นได้ยังไงเมื่อเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลย เรายังคล้อยตามความพอใจเราเลยพูดง่ายๆว่าเรายังตามใจตัวเองมาตลอดเห็นไหม ไม่ชอบก็ไม่ชอบ เกลียดก็เกลียดแค้นก็แค้นไม่พอใจก็แสดงอาการ เพราะอาการต่างๆนี่คือเป็นตัวทุกข์มันเป็นดินแดนของการเกิดที่เราสร้างอุปนิสัยในวิถีของกรรมทั้งนั้นนี่คือกรรมเลย มันไม่ใช่บุญ เพราะมันเป็นนำไปสู่ธรรมแล้วมีทุกข์ กรรมคือการกระทำทั้งดีทั้งชั่วแต่ที่เขาใช้คำว่ากรรมหนักๆความหมายที่กรรมดำก็คือทำแล้วทุกข์ ทำแล้วมันหนักใจทำแล้วมันเหนื่อยใจคิดแล้วมันทุกข์คิดแล้วมัน มันไม่สบายใจเห็นไหมเรารู้ว่าเราคิดแล้วทุกข์แต่เรายังมีฤทธิ์กรรมที่รุนแรงมาเลยก็ขยันคิดอยู่นั่นแหละคิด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 ให้มันทุกข์ให้ตายทีคิดจนเกือบเป็นฉับตายเวลาผ่านไปสังขารเราก็แก่ขึ้นล่วงเลยขึ้นแต่จิตใจเรายังฝังอยู่กับกรรมเหล่านี้แล้วเมื่อไหร่จะพ้นจากกองทุกข์ทุกขติภูมิมันฝังอยู่จิตวิญญาณเราก็อยู่มันตกนรกทั้งเป็นที่เราต้องพยายามปลดปล่อย เนี่ยก็เรียกโปรดสัตว์ปลดปล่อยไปผุดไปเกิดเสียบ้าง ก็คือการทำจิตตัวเองให้ผ่านเจริญแผ่เมตตาภาวนาตั้งสติ อุทิศตัวเองด้วยการเสียสละที่ไม่เอาอารมณ์ตัวเองมาเป็นใหญ่แต่เอาธรรมมาเป็นใหญ่ในใจตนเนี่ยคือเรียก มีสติธรรมและละกรรมนำสติเดินเรามาแก้นิสัย บาปความเคยชินที่เราอยู่บ้านอยู่ช่องเราเคยคล้อยตามอุปนิสัยต่างๆที่เราใช้อยู่บ้านอยู่ช่องอย่างชาวโลกก็ทำกันมาในชาวกรรมทั้งหลายแต่เราเป็นนักบวชนักปฏิบัติธรรม เราต้องพยายามเปลี่ยนนิสัยเราอย่าเอานิสัยของกรรมมาใช้ในแบบชาวบ้านชาวช่องที่ก็อยู่ด้วยกันว่าเรื่องของกรรมกรรมที่นั่งกินกรรมวันๆกินกรรมเช้าค่ำเช้าค่ำ อะไรแบบนี้จนไม่รู้ว่าชีวิตมันจะ ต้องรับทุกขเวทนาเมื่อดับชีวิตสังขารหรือบางทีไม่ทันได้ดับกรรมก็ส่งผลให้ชีวิตเราต้องอึดอัดทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เราลั่นวาจาพูดไปคิดไปทำไปเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งก็ไปตามอารมณ์เหล่านั้นจึงทำให้เราต้องก่อเวรก่อกรรมโดยไม่รู้ตัวกันมาอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามเมื่อเราได้สติขึ้นมาใหม่ เราต้องพยายามชุบชีวิตขึ้นมาใหม่จากชีวิตที่หลับไหลลุ่มหลงเกือบจะตายทั้งเป็นในบางโอกาส ที่เราต้องฟื้นตัวเอง คลายตัวเองออกมาจากการที่ติดอยู่ในหลุมกองไฟหลุมในเปลวเพลิงความทุกข์ทั้งหลายที่เรายังปล่อยให้ติดฝังอยู่มาช้านานเพราะนั้นต้องอาศัยความอดทนเป็นกำลังนะเราต้องทนให้ได้ ฝืนให้ได้ แล้วบารมีจะผุดโผล่เกิดขึ้นมาจากที่เรากำลังฝืนอยู่ตอนนี้นั่นแหละพยายามทนก็ไว้เนี่ยบารมีทั้งนั้นเลยเนี่ยที่บอกฝืนใจฝืนใจทนมั่งฝืนมั่งอารมณ์มันก็พยายามจะให้ให้เราเนี่ย คลายความศรัทธาคลายไปจากการมีความเพียรพยายามเห็นไหมอารมณ์มันจะพาให้เราคล้อยตามความสะดวกสบายคล้อยตามสิ่งที่พอใจอยู่เป็นใหญ่ เราเลยอารมณ์เป็นใหญ่อยู่บ่อยๆทำให้กรรมเนี่ยเป็นใหญ่ ไม่ใช่ธรรมเห็นไหมและหลายๆคนเห็นไหมกำลังเคลิบเคลิ้มหลับไหลง่วงนอนขึ้นมาตั้งแต่ยามนี้แล้วจะหลับเหมือนแม่ชีแจ๋วก็ห้าปากรับก้อนเมฆกันแล้วฮับลมไปฮับลมมากันอยู่ ระวังจิ้งจกจะหยอดอุกาบาตหล่นใส่ปากซะ จะได้กลืนกินรสชาติอร่อยอร่อย พระเลยบอกว่าเราต้องพยายามมีสติ ให้เรารู้ว่าเรานั่งอยู่ แต่เราไม่ไปไหน นั่งอยู่ไม่มีอะไร นั่งอยู่ไปเรื่อยๆนั่งอยู่ไม่นึกถึงกาลและเวลา มันจะไม่ต้องกังวลทุกข์อยู่ เวลามันจะถึงเร็วมากเลยหลับตาปุ๊บ สองสามชั่วโมงผ่านไปเร็วมากกับการที่เรานั่งจับเวลานั่งจับเวทนาความรู้สึกนั่งจับอยู่กับความคิด เจียวจ้าวอยู่ในใจต่อเล้าต่อเขียงกับความคิดมันจะทำให้เรารู้สึกว่าการปฏิบัติเรานี้มันทรมานมันยืดเยื้อมันนานเหลือเกินอะไรแบบนี้พวกเรายิ่งจับมันก็ยิ่งทุกข์เพราะฉะนั้นเราพยายามเฉยๆอยู่เฉยๆนั่งแบบนี้นานๆหน่อย นะมันจะดีกับเราเองว่าเออเราทนไปทำใจไปนะมันจะดีขึ้นนะเรานับหนึ่งวันแรกเข้าพรรษาเราก็ได้รับหนึ่งเริ่มต้นในสิ่งดีๆกับชีวิตเราบ้างจากที่เราลุ่ม หลงไปตามอารมณ์พอใจมันนานๆแบบนี้ ฝืนบาปเสียบ้างบาปที่มันฝังอยู่ในใจ เช็ดถูกวาดกวาดค่อยๆคลายลงไปนั่งไปฝืนไปทำไป อะไรแบบนี้มันก็จะค่อยเบาลงไปทำให้การปฏิบัติเราค่อยๆดีขึ้นเอง เนี่ยพยายามตั้งสติ ดูอารมณ์ของตัวเองนิ่งๆนานๆ อย่าเผลอหลุดวาจา อย่าเผลอนอนเสียก่อน อะไรแบบนี้ พยายามใช้ขันติความพยายามในการภาคเพียรบำเพ็ญ เราเป็นนักบวชนักปฏิบัติอย่าเป็น ผ้าเหลืองห่มตอไม้อย่าเป็นผ้าเหลืองผ้าขาวห่มจอมปลวกไหมมันตายไปแล้ว มันฟื้นไม่ได้แต่เราเนี่ยฟื้นได้เรายังไม่ได้ตาย เพียงแค่เราหลับในเท่านั้นเอง พยายามตั้งสติ ภาวนาเรื่อยๆไหม พยายามชุบชีวิตตัวเองมาใหม่สร้างกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจ สร้างความพยายาม ที่เสียสละอุทิศ การกระทำเหล่านี้เป็นการบูชา พระพุทธองค์บูชาพระธรรม และบูชาจิตตะ สังคโลเพราะนั้นพยายาม ทำใจของเราให้เป็นสุข สดใส ฝืนไว้ทนยิ่งฝืนยิ่งได้ดีนั่งไปสักพักทำให้นานๆกว่าจะถึงเวลานั่งไม่ได้ก็เดินเดินไม่ได้ก็นั่งนั่งนั่งทำทำเดินเดินนั่งนั่ง แล้วมันจะดีกับเราเอง เดี๋ยวอยู่ในอาการปฏิบัติอยู่ พระจะพยายามพูดเป็นช่วงๆเพราะว่าเราจะได้ทำจิตให้มันเงียบๆเป็นธรรมชาติ อะไรแบบนี้ เงียบๆเฉยๆนั่งนานๆอย่าใส่ใจ สิ่งอะไรที่กระทบ พยายามผ่านผ่าน อาการง่วงเหงาเหงานอนเรามีมากมายเห็นไหม พอนั่งหลับตาพอง่วงจะเป็นหยับตายแต่ถ้าเราทำสิ่งที่ ไม่เป็นสาระเนี่ยตาแจ้ง อะไรที่ไหลไปตามกรรมอ่ะ มันมันรู้สึกว่าไม่มีอะไรขัดหรอกมันสะดวกไปหมดแหละ มันคล่องไปหมดเนี่ยไหลตามกรรม แต่พอฝืนทวนกระแสไปทางธรรม มันจะรู้สึกว่า ง่วงมั่งฟุ้งมั่งปวดนู่นปวดนี่เจ็บนู่นเจ็บนี่ลองไปดูหนังฟังเพลง หรือนั่งดูภาพยนตร์เพลินๆ สองสามชั่วโมงอ่ะไม่เมื่อยไม่ปวดเลย มันเพลินไปหมดอ่ะแต่พอนั่งสมาธินี่สิบกว่านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาที มันเจ็บจะตายอยู่แล้ว มันผิดกันเลยคนละอาการกัน เนี่ยเรียกไหลตามกรรมกับทวนกระแสกรรมมันเลยผิดกัน เวลาเดินจงกรมอ่ะเพราะเห็นหลายคนเดินไม่ค่อยเป็น เขาจับความรู้สึกที่ปลายเท้า ยิ่งช้ายิ่งดี อารมณ์มันจะพาให้เดินเร็วเสมอ เราพยายามปรับช้า พอสักพักอารมณ์พาให้เดินเร็ว จับความรู้สึกค่อยๆเหยียบย่างลงไปบนพื้น อย่างช้าๆ เหมือนการสัมผัสของ ผิวพื้นฝ่าเท้า กับการสัมผัสของพื้นที่เราเหยียบ ค่อยๆย่างลงไปช้าๆ ไม่ใช่ย่างเร็วๆ ย่างช้าๆ จับความรู้สึกที่เหยียบลงไปอย่างช้าๆ เบาๆ ก้าวช้าๆ พองามๆ ปรับตา สี่สิบห้า องศา ไม่ใช่เดินจงกรมแบบชมมดชมไม้ทอดพระเนตรอะไรไม่ใช่อย่างนั้น เราปรับตาแล้วก็เดิน ปรับตาลงมาครึ่งลูกตาให้เป็นครึ่งหนึ่งอ่ะ มันกับ ห้าสิบห้าสิบอ่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะเห็นข้างใน อีกส่วนหนึ่งอ่ะเห็นข้างนอก ไม่ใช่เดินฉีกตากว้างๆแล้วมองไป ไปทั่วๆ หรือมองซ้ายมองขวา มันไม่ใช่ มันผิดระบบการเดินจงกรม ถ้าเราเดินจงกรมเป็นระบบดีนะปรับจิตดีนะมันจะรู้เลยว่า เวลาเราเดินวิถีเข้าสู่ตัวกระทำกระแสพระเนี่ย มันจะเดินย่าง สง่างามอ่ะ ไปช้าๆ ตั้งฉากตรง เก้าสิบ องศา ตั้งตัวตรง ปรับตาต่ำ สี่สิบห้า องศา อารมณ์มันชวนดูซ้ายดูขวาดูอะไรที่เคลื่อนไหวรอบตัวสงสัย อารมณ์ชวนดูนู่นดูนี่ เราก็ฝืนอารมณ์ไม่ดูตาม ดูไปตามเส้นทางที่เดินกลับไปกลับมา ยิ่งช้าเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น ไม่ใช่เดินเดินยิ่งเร็วขึ้น ไม่ใช่อย่างนั้น ยิ่งช้ายิ่งดี แล้วเดินจงกรมมันจะควบคู่กับการยืนสมาธิ พอเราเดินสักพักพอมันเริ่มคิดมากๆ เราก็หยุดอยู่กับที่หลับตา แล้วก็เป็นท่ายืนสมาธิ มันนั่งสมาธิทุกอย่าง พอเราคิดวอกแวกมันจะเอนไปเอนมา แต่พอเราฝึกทำตัวเบาๆมันก็เบาเดินเดินได้ดี เพราะฉะนั้นสลับเดินจงกรมกับยืนสมาธิมันจะใช้ควบคู่กันได้ ยิ่งเดินยิ่งคลิกขี้คลายไป เดินช้าๆไม่ต้องวอกแวกอย่าตามอารมณ์ อารมณ์ไปชวนดูนู่นดูนี่ หันไปดูคนนู้นทีคนนี้ทีไม่ต้องไปดูอารมณ์มาชวนแบบนั้น เราต้องฝืนอารมณ์เราบ้าง คือไม่สนใจ เดินตามเส้นทางที่มี นั่นแหละเดินจงกรม เพราะฉะนั้นเดินกับกับยืนจะใช้คู่กัน นั่งกับนอนก็จะใช้คู่กัน พอนั่งไม่ไหวก็ยืดเท้าลงใส่ญาติอะไรแบบนี้ แต่ส่วนใหญ่กำลังจิตเราไม่พอ พอนอนปุ๊บมันก็จะหลับทันทีอะ อะไรแบบนี้ เราต้องพยายาม ฝืนนิดนึง ใหม่ๆปรับไม่ค่อยทัน พออยู่ตัวแล้ว มันก็จะนิ่งไปเอง สงบไปเอง